สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวครับพ่อใหญ่เต็บ ได้พาไปใส่ไส้ครับหน้าเราบอกว่ามาใส่ในอยู่หนองสาน้ำลง ก็เลยสิพากันย่างมาเบิ่งเนาะครับ บรรยากาศฝนตกหัวกระเซ้าครับ มื้อนี้ก็เช่นเคยครับฝน ไหลอยู่บักไกลกับ อ้อมมาตกบ้านคือเก่าครับ ฝนดีครับครับบ้าน สารคามนี่ก็ได้ ว่านะครับ แหล่ปื้อปื้ออ้อมเทียบอยู่ครับ ย่างไปเบิ่งเนาะครับว่าไว้เต็บเรา สิใส่ได้บ่ มาเมื่อก่อนไปใส่อยู่หน้าโคกบ่ได้ไปยามน้ำนะครับ นกเป็ด บินขึ้นแล้วติ อืมน้องสามันหกมันก็เลยมีนกเป็ดนะครับ นะครับ บินไปแล้วนกเป็ด มาหากินอยู่หนองสานะครับ ลองใส่เบิ่งบ่ฮู้ดอก แต่ว่าน้ำ น้ำมันไหลค่อยตัวนี้ อืม นะครับ
ปลาคือบ่แล่นน่ะอ้าว คุณได้เกี่ยวบ่
มันสิคือบ่ติ
ใส่ไว้ลองเบิ่ง
น้ำมันไหลค่อยๆอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ใส่ได้อยู่ดอก น้ำก็เป็นคลองห้อยหน้าแล้วมา รอบก่อนเราก็ใส่ไส้มันดิพ่อ ห้อยจั่งซี้ก็สิใส่ไส้ตอนตอน นั่นครับ ไปแล้วครับ นกตูมหรือนกหยังกัน แม่นบ่ ตูมเนาะครับ นกเป็ดมันลงสานี่ประจำนะครับ หากิน นะครับ ห้อยหญ้า เป็นคลองไปเลยเห็นบ่ครับ เป็นคลองไป เอาหากินมันนะครับ รอบก่อน มันลงเพิ่นได้แต่ปลาขี้เดือดเนาะครับ หน้าเพิ่นมาใส่ไว้ ปลาขี้เดือดอ้อยต่อยเลย บ่มีปลาอย่างอื่นเลย หมานบ่หมานขึ้นอยู่ที่ไส้ดอกหวา แม่นบ่พ่อ ไส้หมานก็หมานซั่นล่ะ ไส้บ่หมานก็บ่หมาน นะครับ ก็สิลงอยู่ล่ะปลา ลุ้นกันนะครับว่าสิได้บ่เนาะมื้ออื่น มาโปะไว้ดีๆนะเปียง เออนี่หยังก่อ นอนห่มน้ำ นอนห่มน้ำติอิหยัง ฮะ
ตู้นอนน้ำห้อง
เออปล่อยบักตู้นอนน้ำห่มน้ำติ ภาษาโบราณเพิ่นว่าเนาะ อืมมันหมานเด้อ ฮอยหนูมากินบักหอยเนาะครับ หึ ข้าวงามคักเสมอกันดีครับ ข้าวงามคักครับ นาเชือกสารคามบ้านเรา นี่ครับบรรยากาศ หอมห่วยห่วย คือหอมไวแท้ข้าวแหม เนาะ ผมบ่ได้กลิ่นหอมหอมแล้วบัดนี้แหม อืม ผมว่าล่มเดะนี่งามปานนี้ลงไปท่วมหัวแล้วเดะครับนี่ข้าว ยืนเบิ่งคือจั่งบ่งามซื่อเดะ ไร่มันใหญ่ ลงไปน้ำก็สิเพียงแอวแล้วเนาะ ฟ้าก็แหล่ปื้อปื้ออ้อมทีปอยู่ แม่นบ่เพิ่นฮอก็มาแต่งหม้องบ่เนาะ พาย่างชม บรรยากาศ ไร่นาครับ ยามมื้อแลงทุ่งนายามเย็น ข้าวหม้องอื่นเพิ่นก็สิงามคือกันเบิดล่ะครับเนี่ย แถวบ้านขี้เหล็กสารคามนี่ครับ รกคักคนบ่ค่อยมาอยู่เนาะครับ น้าเลา ธุรกิจอยู่นา นาเชือกเนาะครับ อยู่ตลาด ขายอาหารสดอยู่ในตลาด บ่ค่อยได้มา เลาะเบิ่งไร่เบิ่งนา ฮะ แม่นบ่ โอ้มันลงพี้ตั่วนี่ ไปเอามาพี้พ้อไป เอามาพี้บ่ นี่เด้ ใส่หม้อง อืม เลาบ่เอาหยังกันเลยติ บ่เลาบ่เอาหยังกันเลยติ
เอายัง
ไปไปเอามาใส่ทางพี้ไป ใส่หม้องจั่งซี้ตั่วมันค่อยสิได้ปลา
เล่นเล่น มีกี่คน
โอ้นี่เด้เลาเฮ็ดนั่นไว้แล้วเดะนี่ ตีหลักไว้แล้วนั่น เอาไซใส่เลย นี่ มีหลักอยู่นั่น หลักน้อยน้อยสองอัน เลากันนั่นไว้ นั่นเด้ อืม
โอ้เปียกเปียก
มื้อรุนก็บ่มีแล้ว เพราะว่าฝนมันก็สิห่างแล้วเนาะ
เออนั่นเราปลาสิลง
แม่นบ่ ฮอยไก่เขี่ยอีหลีตั่วเนาะพ่อ เนี่ยฮอยไก่เขี่ยเลย
สองตัว
อืม แต่เก่ามันเป็นทางห้วยทางน้ำเนาะครับเนี่ย สิไหลมา พู้นนะครับ น้ำห้วยน้ำคลองไหลมา เบิ่งฟ้าร้องครับ อยู่ไกลปานใดก็วนมาตกครับ เป็น เขาเอิ้นว่าเส้นฝนตกดีแถวนี้ ฮ่อมแถวบ้านนะครับ บ้านอื่นเพิ่นแล้ง บ้านนี้บ่แล้งนำเพิ่นจักปีครับ ฝนตก ต้องตามฤดูกาล แล้วก็มาก็มา แบบ สม่ำเสมอพร้อมครับ ตกเป็นเดือน นี่ก็ทางปลา โอ้ มันไหลลงหลายหม้อง
ปลาเขียวมากัดกินมันรุ่น
อืม เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วบ่มีเวลาแล้ว เบิ่งป่าหญ้าเป็นไง บ่ได้มาตัด รกอึกคือ โอ้ ข้าวงามคักครับ เสมอกันคักข้าว สะออนข้าวนะครับพู้น เออ หญ้าก็เพียงหัวเข่าครับ ข้าวกับหญ้าก็สูสีกัน หว่างแล้งนี่หญ้าเต็มเลยครับนี่ไร่นานี่ หว่านปุ๋ยเที่ยเดียวตึบเลยครับนี่ หอมกลิ่นต้นข้าว สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไป ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ